กูอยากให้มึงสแกนก่อนกูเข้าอ่ะมึงไม่ต้องรีบสแกนเพราะกูอยากรู้ตอนกูกระโดดว่ามันอยู่ตรงไหนกูจะยัดมัน ไอ้ยา
Market
หูมึงเป็นหี่ไอ้สัตว์
ว่า ก็บอกให้กูสแกนก็สแกนได้ไง
ไม่ใช่กูบอกกูสแกนตอนเข้าไปกูจะรู้
สแกนก่อน กูไม่ได้ยินว่าเข้าไป
กูจะได้
ได้ยินว่าสแกน
เจ็ดแม่กูพูดปุ๊บแม่งปาสแกนเลย
ตอนกูจะเข้า ฮะกูก็จัดให้ไง
ไม่ใช่กูหมายถึงตอนกูจะเข้า
โอ้
แต่
วู้
Spike down B.
มันไซ
One enemy remaining.
กูยังไม่รู้
30 seconds left.
โอ้ย96น้อง
NT
เฮีย
NT โอ้ในซ้ายมีเลยนะ
Spike down B.
มาเก็ตมาเก็ตมาเก็ต
อืม
น่าใช่
เชี่ยเล่นดีจัด
เออเก่งอะพวกมันอะเหรอ
39อ่ะ Enable I need login โอเค
แปลว่าอะไร
Yes, let's go. It's over.
คืออะไรอะ
Yes
Reyna back.
คืออะไรวะ
ก็บอกว่า Winnable I need login อ่ะ
มันเกิดโปรแล้วเหรอ
เออ
ดูดิแม่งอย่าแฮก
มันเป็นเดน่านี่หรือเปล่า ทดสอบสังคม
A is A.
Get that ใส่ใส่ใส่
30 on Chamber.
เจ็ดเจ็ด
One still, one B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 ,
สวิตสวิต
One in three, one in three.
nice
one B.
yeah yeah yeah
Spike down.
nice one buddy
Nice
Yes.
มึงเล่นกันมา13เราเพิ่งพูดกันไอ้เหี้ย ปากมึงเพิ่ง reload เสร็จนะไง
กูยังชอบเลยว่ะ การที่ทำให้พวกเราแบบท้อ
กูรั่วเลย
ท้อก่อนอะ
แม่งฝั่งบุกก็ต้องคุยกันด้วยซ้ำว่ามึงจะเข้ามึงจะใช้ skill ตรงไหน
You can try to activate the thing, then you can break it immediately if you want.
ฮะ
แปลดิน้องมึงพูดเร็วมากเลย
ฟังไม่ทัน
ไอ้เจ้าจะเชี่ยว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 เฉียวโชไอ้เหี้ยนี่มันดูโจ๊กเกอร์สครีม บ่อยวะ
Just crouch, just crouch.
It's a Pacific
ไม่
it's a ball
วันเม็ด
The whole the machine the floor I just show
มิดฟิตท็อปมิดท็อป
low low low
I'm back to A
หมดแต่ร้องเพลงไอสัตว์ โห
ได้ไงไม่รู้ <laughs>
เดียวตัวเทรดไวมาก กูรู้ตัวอีกทีกูตายแค่ร้องเพลงนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยที่อะไรมึงร้องทั้งวัน แทนที่มึงจะได้ยินเสียงมึงสิงคโปร์เหี้ยอะไร
จริง
N M N M N M N.
เอเมนคือแล้วเนาะ
บีเมนหรือเปล่า
Comment.
One enemy remaining.
เฮเมน
เอเมนคือเชี่ยอะไรวะ
NT.
Oh, they lost their gun, but they won though.
ไม่รู้
เอเมน
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
กูหันไปเอเมนเลย คืออะไรวะ <laughs> The fuck shit
คนเรามันพูดผิดกันได้
ไม่ใช่แล้ว
แต่แบบนี้ไม่ควร
<laughs> ไม่มีความหมายด้วยซ้ำไม่พูดอะไรจริงๆเฮ้ย น่าจะบอก behind ก็พอแล้วมั้ง
เอเมน
เอเมน <laughs> อ๋อไม่ใช่มันสวด คิดหรือเปล่าแบบมันตายแล้วเอเมน
All side.
Back site back site back site เรน่า
back site back site ไอ้มันมอง back site maybe
นี่ไม่รู้
From MN. I mean B man, B man.
อะ
อยู่ไหนอะ
ที่กล่องปะ
อยู่ในกล่องจริงอยู่ในกล่อง
สแตล อ๋อข้างบนอีห่า
Nice.
<laughs> What the fuck
Nice.
Nice one
สัตว์
He missed his lineup, bro.
กูก็ว่าแล้วมันมาจากไหนวะ
Yeah.
เวปอนมิสเดไลน์อัพค่ะมาอยู่ข้างบนกล่อง ไอ้เปรต
Push, let's go.
One enemy remaining.
โอ้นาย
Nice.
กู
Let's go.
เห็นไหมแค่หน้าที่ตายเป็นของกูเอง
<laughs>
Nice, nice. Keep playing lineup.
เอาดิน้อง
เฮ้ย
Enemy remaining.
เอายังขวาขวาขวาอู้จี
โอ้ยสแตะ โอ้โห
เชี่ยแต่
Nice try, nice.
โดน กระโดดมึงเบียดอี
Courage.
คือถ้าว่ากูไม่โดนเบียดมึงนะกูน่าจะช่วยยิงไอ้บิมได้เนาะ
60 bit 60 bit
Planted.
เอาอีก Nice shot
เฮ้ย market ไม่ใช่หรอ
market เหี้ยอะไรมึงอะ
ได้ยินเสียง
ไม่จีนจีนจี
No time, no time.
ชุดดำเลย
market อยู่ B ไอ้เหี้ย
อ๋อกูหมายถึงทรี
มึง log in ให้มันเก่งๆหน่อยดิ มึง log in ยังไงให้มันอยู่ที่เดิมวะ
จะลบเท่าไหร่อีกนะ
<laughs> มึงคิดถึงตอนนั้นเหรอ
ความพ่ายแพ้มันเป็น ไป
Nice, nice, nice. Try to play for fake, play for fake.
Careful reyna flank.
ไปหมูต่อ
30 seconds left. One enemy remaining.
Smoke smoke เดี๋ยวนะ
A, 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 A. Nice, nice.
ตอบฟอก
Come, come, together, together.
อย่าไปกับมันไปกับมัน together แปลว่าไปกับมัน
อ้าว กูว่า ไม่มีคน
เอเมนเอเมนเอเมน
Come back.
สวย
Ah, my bad. Nice. Two here, two. Bim, Bim, Emin.
One enemy remaining.
Nice. Emin, Emin, Emin.
Nice, nice, nice.
Last Emin, last Emin.
I mean, last one.
Nice one, bro.
Nice.
โอเค
Oh, you guys are insane, you guys are insane.
ฮะ
Woo!
อยู่ไกลอะไรนะ
มันท่องเฮียอะไรไม่รู้เอ้ยนั่นมันเนี่ยมันเองอะไร
ใช่ใช่ใช่เอ้า market
One market, one market. โอ้โหเฮียเอ้ย
เลน เลน market ไปเข้า site B ไปละ
One enemy remaining.
Nice.
reyna ไม่รู้ เอ้าอยู่กับมึง
B.
Oh, sorry guys.
Last minute, last minute, last minute.
Player standing.
Last minute, last minute.
Left.
กลัวจังวะ
ขี้จะแตกละ
อืมน่ากลัวชิบหาย
อุ้ยถ้าเฮ้ยมาแล้ว
อืม
เฮ้ย
อู้น่าใช่ guys. It's okay, it's okay. Let's see.
Nice try, bro. Nice try, nice try.
Win.
Easy guys. โอ้ timing ชิบหาย